อ่ะเริ่มนะอ่ะเป็นยังไงบ้างกับ
คอลคอลเลกชันนี
กับคอลเลคชัน summer ชุด้ว่ายน้ำ
เห็นว่าถูกอกถูกใจ
ถูกอกถูกใจมากค่ะ
เออ
ชอบหลายตัวมากคือแบบว่าที่ที่ชอบคือชุดว่ายน้ำแบบว่า
อ่า
cutting สวยมีทั้ง one piece two piece เลยแล้วก็แบบสีสันสดใสมากแล้วก็แบบลาย monogram อะไรอย่างเงี้ยสวยมากๆค่ะ
จองไปเรื่อย
ซัมเมอร์นี้จะได้เห็นไหมณิชา
ค่ะ
ชุดว่ายน้ำ
<laughs> ก็ได้เห็นกันไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอมีโอกาสถ้าได้ไปทะเลไปอะไรอีกก็คงก็คงต้องเล่นน้ำอยู่แล้ว
เออ
แสดงว่าก็มีเก็บไว้ในแฟ้มภาพของเราเยอะมากชุดว่ายน้ำ
อะเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะก็ save ไว้หลายลุคเหมือนกันค่ะ
เออ
จะของ Just Style ก็เป็นหนึ่งในลุคที่ save ไว้แล้ว
เออเหมือนช่วงนี้แบบเปรี้ยวขยันโชว์
No ก็ไม่นะคะหนูว่าหนูนานๆทีไปทะเลนะนี่เพิ่งได้ได้ไปในปีนี้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นน้ำ
เนาะ เออ อืม
สนุกสนานค่ะ
อืมเห็นเมื่อกี้บอกว่านายบอกว่าน้องณิชาต้องเลือกสีสันที่มัน
ตัด
ชนะทะเลชนะวิว
อ๋อ
สวยชนะวิว
เออ
คือก็ไม่ใช่ว่าสวยชนะวิวค่ะคือคือทะเลสวยแล้วอะเราก็
อืม
เวลาไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันแบบสีสันที่มันแบบจะเด่นออกมาจากทะเลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้แบบไม่กลืนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกชุดที่มันแบบเหมาะกับสรีระเราสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ตัดกัน อืม
ต้องให้พี่โน่ตรวจก่อนไหมคะชุดไหนค่ะ
ไม่ ไม่นะคะถ้าตรวจเนี่ยให้แม่ตรวจก่อน
คือแบบ
ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เห็น
แจ้งเพื่อทราบแต่ไม่ได้ขออนุญาต
ก็เขาไม่นะคะเขาก็ฟรีสไตล์ค่ะ
ก็คือเลื่อนเห็นแล้วก็เออเอ๊ะ
อืม
เห็นพร้อมทุกคนป่ะหรือส่งให้ดูก่อน
เลย
ไม่ไม่ได้ส่งค่ะ
อ่า
ก็วันนั้นอยู่กับแม่ก็ให้แม่ดูก่อนแค่นั้นเองค่ะว่า
อ่าถ้าแม่ผ่านก็โอเค
ใช่ใช่
เขาเขาเขาเคยแบบ request ไหมว่าแบบไม่อยากให้แบบมันเปิดเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
ไม่เคย
request เลย
ไม่เคยหรือเราไม่กล้าถาม
ไม่
มีผู้แซวแซวไหมแซวแซวใส่
มีคอมเมนต์หลังลงภาพไหมฮะ
เออ
ตอนนี้เท้าหนูเกร็งแล้ว <laughs> ไม่ไม่ก็ก็คอมเมนต์หลังลงภาพไม่มีนะคะไม่มีก็ลงแล้วก็ก็ลงเลยแล้วก็ไม่ได้ถามก่อนว่าอันนี้เป็นไงอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เคยถามเขาเหมือนกันตอนที่ยัง
อืม
อ่า
ไม่ได้ลงอะไรว่าแบบเออถ้าใส่อย่างนี้แล้วแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคใส่เลยคือเขาเขารู้สึกว่าตัวณิชาเองแบบไม่ได้ทำคือรู้ความพอดีตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาอะไร
อ่าอ่า
คือไว้ใจ
น้ำเสียงปกติใช่ไหมไม่ได้นิ่งๆเรียบๆแบบว่าอุ้มก็ลงไปเลยอะไรเงี้ย
แข็งแข็งไงใช่ไหม
ปกตินะคะ
เออ
แสดงว่าเขาชมสวยทุกรูป
หรือมาเป็นตัวหนังสือ
หืม
เขาชมสวยทุกรูป
เขาชมสวยทุกรูป
เขาก็ไม่ได้ชมด้วยอะค่ะ
แต่เขากดใช่ไหมกดไลค์ใช่ไหม
เขากดไลค์ไหม
ไม่ได้ดูอะค่ะก็
หรือไถผ่าน
เออ
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่
อืม
ไม่ได้ถามประเด็นนี้เลย
แต่เราก็แต่เราก็จะมีความเกรงใจเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกครั้งที่แบบใส่
เอ่อ ถ้าเกรงใจ เกรงใจตัวเองกับแม่มากกว่าค่ะ
อ่
เราก็จะไม่
อืม
า
ได้แบบว่าไปสุดขนาดนั้น คือด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
ใส่นะ
ตัวเราเองจริง ๆ ถึงถ่ายมามันมีบางรูปก็เก็บไว้ดูคนเดียวนะ คือไม่ได้แบบว่า
อ่า
กล้าลงไปเสียทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมี limit ของเราอยู่ที่เรารู้สึก comfort รู้สึกสบายใจที่จะลง อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องขุนพันธ์ที่พี่โน่
ค่ะ
คือเหมือนเหมือนเหมือน
ยาว character ไปออกจากตัว
เหมือนเหมือนพี่โนเขาเขาเล่นขุนพันธ์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วเหมือนเขาสลัด
อ๋อ
character ไม่ได้แล้วเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวเขาที่เขาเคยมาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงที่เราเจออะ
ที่เขาเอา
ตอนมันเกิดปะ
ไปดีดกีตาร์หน้าบ้าน่
ใชๆ คือ คือตอนวันเกิดอะ เป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบ เออ ไม่ ต้อง ต้อง ต้องหาวิธีแล้วล่ะ ที่จะ ที่จะเอาบาง เอาตัวละครออกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ วันนั้นเป็นวันที่แบบได้นั่งพูดคุยกัน แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็มีที่แบบว่า เรารู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่เขาเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ต้องคอยแบบ โตโน่ เรียกโตโน่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แบบโตโน่ แบบให้เขา ให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรรู้
เหมือนกับ
มัน
ดึงสติ
มันรู้
รู้ตัว
ตัว
รู้ตัว
ดึงเอ่อ
รู้ตัวดึง
ว่าว่าว่าหลุดนิดหนึ่ง
ดึงตัวเองกลับมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือตาเขาเปลี่ยนไปหรือว่าน้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปท่าทางเขาเปลี่ยนไปณิชา
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไร
น้ำหนัก
คือ จริง ๆ มันคือข้างในมากกว่าค่ะ ที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้ เหมือนเวลาเรา เรา ย สนิทกับใครมาก ๆ ค เราก็จะรู้ว่า inner หรือความรู้สึกของเขา ตอนนี้เขาเป็นสีอะไรอะ
อืม
แบบว่า สมมุติ สมมุติแม่โกรธ อย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วว่า
อันเนี้ย
มันคุกรุ่นข้างใน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของพี่โน่ก็คล้าย ๆ กัน ก็คือจะมีความแบบ ไม่ใช่สีปกติของเขาดีกว่าค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
เอ่อ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ให้มัน ให้มันรีแลกซ์
กลัวไหมตอนนั้นจริงๆกลัวไหม
กลัวไหมเหรอ ก็กลัว กลัวนะคะ แต่มัน มันเป็น ความกลัวแบบหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบเป็นเสือดำใส่เรานะไม่ใช่แบบ
ทำอะไร
อืม
นั้น คือก็ ก็กลัวว่าแบบ เออ ถ้าเป็นอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ แล้ว แล้ว
มันจะติด
เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลืนกินเขาไปอะไร
อืม
ก็ ก็ต้องเอาออกให้ได้อะไร
แล้วพอเราพูดไปงั้นเราพี่โน่กลับมาเหมือนเดิมแล้วไหมหรือว่า
มันต้องใช้เวลาแหละค่ะ เพราะว่าเหมือนพอเขาเวิร์กช็อปกับตัวละครตัวนั้นนาน ๆ บางอย่างมันก็ซึมมาอยู่ในตัวของเขาโดยไม่รู้ตัว
อ่า
ตอน ตอนที่เราจะ อ่า เอาเขาออก เราก็ต้องค่อย ๆ ค่อย ๆ
อ๋อ
เอ่อ
เคลียร์
เคลียร์ไปทีละนิดอะค่ะ ใช้สติ ใช้สมาธิในการดึงกลับมามากกว่า
อืม
แต่ตอนนี้คือหายดีแล้วใช่ไหม
แต่เหตุการณ์นั้นมันก็ท
ดีแล้วค่ะ ดี ดีค่ะ จริง ๆ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบช่วงที่เขาถ่ายขุนพันธ์อะไรอย่างเงี้ยตอน
อืม แล้วเขาเขารู้ตัวเขามาว่าเขา
อืม
มีสองร่างในสองคนในหนึ่งร่าง
เขารู้ หนูว่าเขารู้ตัวแหละค่ะ แต่ แต่บางอย่างเขาก็อยาก keep ไว้เพื่อที่พอวันที่ไป
ไปถ่ายมัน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 ยังอยู่
ถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ จะได้มาเลย แล้วเขาก็ทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาด้วย คือเขาตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากเลยที่แบบว่า ทุ่มเทกับงานงานหนึ่งได้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าพอในเป็น พาร์ต ของส่วนตัวก็รู้สึกว่าเต็มที่ได้ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหมือนได้แบบโตโน่คนเดิมกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พาดหัวเราอีกแล้ว
<chuckles>
ณิชาอย่างณิชาเองเคยเตือนเขาไหมฮะว่าแบบว่าทั้งร่างกายทั้งจิตใจเขาจะแบบใช้เปลืองมากเลยอะกับเออ
เออเพราะว่าเขาเล่นอะไรเขาก็อินตลอด
อืม
อ่าตอนตอนซ้อมก็มือแตกอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นห่วงเขามากับ
อืม คือจริง ๆ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ณิชาไม่ห้ามค่ะ
อืม
คือณิชารู้สึกว่าแบบ อืม มันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ที่เราจะทุ่มเทกับงานงานหนึ่งที่เรารักมาก ๆ ซึ่ง ซึ่งณิชารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ย มันทุ่มเทได้ แต่หลังจากทุ่มเทแล้วอะ เราก็ต้องอย่าลืมมา heal ตัวเองด้วย เยียวยาตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่า แต่ว่าบางทีช่วงพี่โน่รับงานเยอะ ๆ มันเหนื่อยมาก ๆ มัน มันไม่มีเวลาได้ heal ตัวเองเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีแค่จะบอกว่าแบบถ้ารับอะไรที่มันหนักมาก ๆ แล้วอะ ล็อกเวลาพักให้ตัวเองสักนิดหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะ heal ตัวเองนิดหนึ่ง อะไร
อย่างเวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตมีห้ามไหมคะเขาชอบทำอะไรแผลงๆผาดโผนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกันค่ะแต่จะมี
อืม
มีที่บอกว่าแบบ เออ ดูแลตัวเองดี ๆ คือ คือก่อนหน้าเนี้ยมัน จริง ๆ มันนานแล้วแหละที่แบบว่าเขาโยกจนเขาปวดคอ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็
คอเคล็ด
แล้ว แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ ช่วงนี้ก็เหมือนกันแหละค่ะ แบบคอนเสิร์ตติด ๆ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  กันเลย แล้วถ้าเขาโยกอย่างงี้ทุกวันน่ะ
เออคอมันจะพัง
กล้ามเนื้อมันต้อง
อักเสบละ
เป็นอะไรแน่ ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเค
ก็จะมีบอกเขาว่าแบบ save save พลังนิดหนึ่ง แต่คือก็เข้าใจได้ว่าเวลาพออยู่ตรงนั้น แล้วเขารับส่งกับคนดู แล้วมันสนุกไปด้วยกันน่ะค่ะ เราก็ เขาก็เต็มที่กับงาน เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าอะไรที่ ตราบใดที่มันยังไม่อันตรายเกินไป ก็ ก็เต็มที่เถอะ
กลับมาต้องคอยนวดหรือเอายา
ไม่ ๆๆค่ะก็ให้เขาเรียกหมอนวด
หาหมออะไรอย่างเงี้ยมั้ย
เรียกป้ามากดให้ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จริงๆเรามีการพาเขาไป check up มันเพราะว่าเหมือนเขาใช้ร่างกายเกินอายุที่เป็นอยู่
ร่างกายเออ ทำใช้หนัก
ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
แต่ไม่เคยพาไป check up นะคะ แต่มีที่พี่โน่เขา เขาแบบตรวจร่างกายตัวเอง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จริง ๆ เขา ความแข็งแรงของเขาเด็กกว่าอายุเขาเยอะมาก ๆค่ะ
อืมอืมอืม
คือเป็นคนแข็งแรงมาก แต่ว่าทางเรื่องทางเรื่องแบบ
นางไม่ได้พูด
แต่โตโน่
ร่างกายหรือว่าจิตใจอื่น ๆ มันก็ต้องดูแลไปแหละค่ะ
อืม
ก็ต้อง follow ไปเรื่อย ๆ อะไร
อืม
อืม โอเคได้ไหม
เป็นไง อา จริง ๆ เห็น จริง ๆ แล้วเราเห็นว่ามีร้องไห้ด้วย
ตอนที่เรานั่งปรับความเข้าใจกับพี่โน่ อย่างเงี้ย มีแบบถึงขั้นร้องไห้ด้วยใช่ไหมครับพี่โน่
เออ
ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกว่า
อืม
คือ คือช่วงนั้นด้วยความที่ตัวละครเสือดำ ถ้าใครได้ดูแล้วก็เป็นตัวละครที่เครียด
อืม
อืม
มาก ๆ คือไม่ใช่แค่เครียดด้วยค่ะ มีความคุกรุ่นอยู่ในใจเยอะมาก ๆ เขามีเรื่องราวในอดีตที่มันเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอ พอบางทีเขาติดกลับมาบ้านด้วย เราก็จะรู้สึกถึงความหม่นหมองตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีที่รู้สึกว่า เออ แบบไม่ชอบแบบนี้เลยอะ
ร้อง
คือเรา
คือ
เลย
ร้องไห้เพราะกลัวหรือว่าร้องไห้เพราะสงสาร
อืม
ไม่อยากให้เขาเป็น
เขาหรือว่ายังไงณิชา
ไม่อยากให้เขาเป็นมากกว่าค่ะ
อืม
แต่เราอะเข้าใจได้ในตอนที่ทำงาน
อ๋อ
แต่พอ
อืม
ถ่ายหนังจบแล้วก็อยากให้แบบ
ให้มันเคลียร์
อือๆ
ให้เขา ให้เอาออกไปเร็ว ๆ ได้ไหม เพราะว่า เพราะว่า
สงสารเขาด้วย
เราอยู่มันก็ได้รับพลังงานแบบนั้นมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคไหม
โอเค
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ อยากจะรู้
จบนะ แม่ถ่ายรูป แม่ถ่าย